พ่อแม่จ๋าพ่อจ๋าแม่อยู่ไหนแม่
นี่ล้างอ่างเหรอ ล้างสระว่ายน้ำ ช่างกำลังล้างทำใหม่
ใครเนี่ยพ่อนั่นน่ะไงพ่อ
ไปไป
พ่ออยู่ไหนแม่แม่อยู่ไหนเอ๊ะไอ้เลยไปเลยเปิดทางไหน เปิดทางไหน
แม่จะดูดูหน่อย
พ่อเปิดประตูหน่อยพ่อ
พ่อจะดูหน่อย
เอ้ย
เอาสวัสดีคุณปู่
สวัสดีปู่ก่อน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีปู่ก่อนลูก
สวัสดีค่ะมารักก่อนรักก่อนไหนรักหน่อย
สวัสดีครับ รักรักปู่ก่อนรักปู่จุ๊บจุ๊บ
รักหน่อยเร็วรักหน่อยรักหน่อยสวัสดีจ้า
จุ๊บจุ๊บ เออรักปู่ก่อนจำได้บ่บูนี่โดนโดนเรื่องบ่
เออได้บ้านหลังใหญ่แล้วเนาะสิปีนอันไหนเนอกบ้านไหนได้ปีนหมองไหนเนอกบ้านนี่
เอาวิ่ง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  แม่อยู่ไหนแม่
แม่โทรมาพ่อ
ฮะ
แม่โทรมาค่ะ
แม่อยู่ไหนแม่มาไหน
รับหน่อย นั่นไง
ตัวเองแม่อยู่ไหนแม่มาแล้วเมื่อกี้นี่
บอกบอกแม่มาสิ
เออ
ปู่สวัสดีค่ะ ปู่ปู่พา
เจ็บตรงนี้เจ็บตรงเนี้ย
กลัวบ้านไม่สะอาด
ปูมาตรวจงาน
พ่อแม่พ่อเจ็บขาตรงเนี้ย
โอ้เจ็บขาตรงเนี้ย
เจ็บขาตรงนี้
เขาฟ้องแล้วนะเขาฟ้องขา
มันจะโดนไฟตรงนี้
ใครหนูไปทำอะไรถึงเจ็บ
มันเดินไฟ
เดินไป
เดินไฟ
เดินโดนไฟ
โดนไฟ
โดนไฟโดนไฟ
โอ้โห
เขาเด้งดึง
เอ๊ะ
มันหนี
เล่นดึง
เด้งดึงแล้วทีนี้
แล้วคนนี้ไม่เจ็บอะไรเลยเลยนี่ฮะ
แมงมันเลยโดนไฟ
คนนี้ไม่เจ็บตรงไหนเลยเหรอคะ
อ่ะเดี๋ยวปู่เดี๋ยวปู่เป่าให้เดี๋ยวปู่เป่าให้
ไหนเจ็บตรงไหนลูกเจ็บตรงไหนโอ้โดนไฟตรงนี้เหรอ
ถึง
โอ้ย
โอมเพียง
เอา เพียงหายยัง
ป้องไหม
โอ้ยมองเรียนแม่ก่อนเนี่ยเอ้า
เอ้ย
พ่วงแล้วเก้ากันดิ
เที่ยว
ขึ้นอ่ะขึ้นอ่ะ
เนี่ยอันนี้บ้านบ้านใครเนี่ย
เที่ยว
บ้านเพชรพลอยไหม
หนูไฟ
บ้านเพชรพลอย
บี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 
ไหนห้องนอนเพชรพลอยอยู่ตรงไหน ห้องนอนหนูอยู่ตรงไหนคะ
สวยไหม
อะไรนะคะ
สวยไหม
สวยไหมขนาดสวยค่ะ
สวยไหมเสียงของแม่ไหม
เออ มีแต่ของแม่หมดเลยเนาะถ้าสวยน่ะ
แม่สวยไหม เอากระเป๋าไปให้ลุงวิทย์สิลุงวิทย์ลืมกระเป๋เป่าเปล่าไปเป่าให้ลุงนิดนะ
สูซอสู ลูกถามมันแม่บ้านว่าไหวบ่อั่นมาเบิ่งบ้านน่ะเป็นตะไหวบ่อยุบบุญไหวบ่อันถ้าเราคนมาอีกมันก็สิยากไปอีกเด้คนหลายผมว่าไหวไหวบ่ต้องเอามา
คุณค่ะ
เออ
ผมว่า
เอาผู้เดียวของเราปากผู้เดียวเรามาหลายคนลำดีปากยาก
น้องเพชรน้องเพชรมาคุยกับแม่ก่อนเพชรแม่
มา
ดีจ้าแม่ก่อน
เอ้ยช่วยช่วยช่วย
จ้า จุ๊บแม่ก่อน จุ๊บแม่ก่อนอืมคิดถึงแม่ไหม
คุณแม่
คิดถึงแม่
แม่ขับรถมาเองอยู่บ้าน
แม่บอกบอกแม่รีบมา บอกแม่รีบมาก่อน
กลับมาตื่นพอดี
รีบมา บอกแม่รีบมา แม่จ๋ารีบมา ซื้อขนม
อืม
ซื้อขนม
ขนม
มาด้วยนะคะ
ไม่นะ
เออมาด้วยนะ
จะหนูให้หนูด้วยนะ
เป็นเดเลตตนบอ
บีบีล้างแก้วจ้า
เสียงมันก็
บีล้างแก้วจ้า
สร้างสรรค์นะครับให้แต่เด็กก็เลยกระจาย
ครับพ่อมาผู้เดียวมันมาธุระเลยเลยมาหา
ปัจจุบันได้ว่านแล้วนึกว่าอยู่ในขอนแก่นเร็วโอ้
ปู จุ๊บปูก่อนจุ๊บปูก่อน
อืม
น้ำมันไม่มีเสียงเลยเบบีน้ำมันไม่มีเสียงเลยเหรอ
ผมปิดหนา ในชาน้ำอยู่ไหนลูกชาน้ำอยู่ไหน
มันไม่คุก
ชาน้ำอยู่ไหน
เลยเหรอ
ไม่มาหมดแล้ว
เนอะ
หมดแล้ว
น้ำหมดแล้วเหรอคะ
น้ำหมดแล้ว
โอ้น้ำอยู่น้ำแห้ง
โอ้น้ำหมดแล้ว โอ้เดี๋ยวเขาเอาน้ำใส่ให้ลูก
น้ำเยอะแห้งน้ำหมดแล้วสั่งปูถามว่าเสียงสาน้ำไหมน้ำหมดแล้ว
น้ำน้ำหมดแล้ว
น้ำหมดแล้วใครไปปล่อยน้ำหมดเนาะเออใครไปปล่อยน้ำหมด
เออแล้วหมด
อ๋อ
อ่ะ
นี่นี่แอร์เปิดแล้วเหรอคะ
น้ำพริกตาหมด
เออไปบอกตาน้ำใส่ไปไปบอกตาน้ำใส่ไป
เปิดเฉพาะของนางของเขานั่งทำยี่หมกมาก
โอ้
บอกตาน้ำใส่ให้หน่อย
ดึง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 
ทดสอบหนักครับ
สวยไหมลูกสวยไหม
ห้องห้องในบ้านก็ได้พ่อห้องในห้องนี่
ห้องนี้เป็นแบบเป็นที่เขาลืมเขามืออื่นเขาต้องไปซื้อไอ้เจลล้างมือของน้ำทุกอย่างของคุณไม่เจ็บของซอยน้องเพชรน้องพลอยมากพอดีครับ โอเค